ฮอดแยกหนองไซแล้วครับพี่น้อง
เลี้ยวซ้ายตลาดหนองบัว
เลี้ยวขวา
หนองใส
ตรงไป
หนองคาย
ข้างหลังหนองบัวลำภู
ข้างหลังหนองกุดกว้าง
ที่หนองกุดกวาง
หนองกุดกว้าง
อืม
หนองบัวลำพูก็ได้หนองบัวลำพูหนองกุดกว้าง หนองประจักษ์หนองประจักษ์โรงเรียนหนองประจักษ์โรงเรียนค่ายหนองประจักษ์
อืม ครับ
เรื่องหนองประจักษ์มา หนองหลายอุดร หนองสำโรง
สิพาไปหามือกลองอดีตเสียงอดีตมือกลองเสียงอิสานก่อนมันมานี่
แม่นแม่นครับ ไปเรียนนำหมอโอ้ยบ่ได้ซื้อแนวไปฝากหมอ
ไม่อย่างเนาะผู้FC ฮู้ดีเด้เนาะถ้าว่าอดีตมือกลองนี่
โอ้ยหมู่กัน
<laughs> FC นี่ฮู้จัก
เยอะเยอะ
สิพาไปเล่นบ้านพะนะสิไป
เรียนสวนบ่
เล่นสวน
บ้านนาบ่ หมู่เดียวกันอายุส่ำกัน แต่กี้โอ้ยทางลูกรังเลย
หินเฮีย
แม่น
เดี๋ยวนี้เป็นรัฐคอนกรีตคอนยำบ่ต่อยคอนกรีต
ที่คอนกรีตแล้ว
คอนกรีตครับ
วัดดงหนองดง โอ้ยมาแต่เงินเขาอยู่เรื่อยเด้อ
<laughs>
เสียง
อ๋อเสียงคือไก่แขนเฮียเนี่ย
<laughs>
ทางเขาไป
บ้าน
สำนักงานบ้านหนองไทร บ้านเลขที่ ไอ้หมอดบอกคือขนาดนี้
คันประกาศขายแล้วสิไปตั้งใส่บัตรที่
เออ
คันขายแล้วสิไปตั้งใส่
เออ เป็น แยกจักปีขึ้นหลังก็เป็นทีโนทีหน้าแถวเนี่ย
โอ้20 ปีขึ้นแล้วครับ
แถวเนี่ย
บ่มีดอกจังซี่
อืม
ไม่มีครับมีแต่ถนนลูกรัง เนี่ยหน้าเหมือนเป็นไทยตรงไร่ตรงนา
อ๋อเงินเขาแล้ว
เงินเขาอีกครับตรงไร่ตรง
เฮ้
ตรงไร่ตรงน้ำมูนี่กับตรงไร่ตรงหน้าเพิ่นถมขึ้นเบิดเด้
มองซื้อวะนี่21ไร่พะนะ
โอ้ยบ่พอ25
<laughs> ถ้า 25จังสิซื้อ
อ๋อ 25นี่ซื้อ
อ๋อ
เนี่ยถมขึ้นมาเดินตลาด
อันนี้ตลาดนัดแห่งแล้วเนี่ย
นี่มันสิเป็นจังซี่ นี่แหละสภาพเดิมๆสภาพเดิมที่ยังเหลือไว้
อืม เป็นตรงหน้า
แม่นครับงามส่ำได้เขาครับ
สภาพเดิมที่สมัยก่อนเป็นท้องนาแบบนี้
นี่แม่นครับแม่นแบบนี้
อุดรแลนด์
20 ปีแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ด
หนองใสอุดรแลนด์หนองใส
พาแวะเข้าไป
ใช่
ครับ
สิแวะไปเบิ่งอันหม่องที่เคยอยู่บ่
แม่นครับ
ที่หม่องเคยอยู่อูเคยนอน
แม่นครับ บ้านไอ้ลูกแพรหลังเก่า
อ๋อเลี้ยวขวา อ๋อบ้านลูกแพร อุไรพรหลังเก่า
แต่สมัยมาอยู่
เอา
อุดร20 ปีขึ้นหลัง แถวนี้ก็เป็นทุ่งนาหมดกอไผ่เต็มเลยครับ
อืม
เพิ่นมาเฮ็ดบ้านจัดสรร
โอ้ต้นกระเจี๊ยบ
โอ้เพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่ตัวนี้โอ้แม่น
เอา ไม่หยังคือเป็นเส้นเป็นสายให้ท้องฟ้า ใช่ล่ะ
มาดามนี่ล่ะ หัวจากนี้ไปนี่ ว่าบ่แม่นมัน เออนี่มันเป็นทางตัวนี้
นี่บ่
แม่น
โอ้หก
นี่จากนี้ไป จากนี้ไปแม่นหมดของผมเนี่ย
เนี่ย
เออสมัยตะกี้จนตะกี้แต่แม่นหมดเลยนี่ มาจากหันเดี๋ยวมานี่
ที่ นี่บ่หม้องอยู่
แม่น
อืม
แม่นเบิดเดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ผู้ใดอยู่นี่
แม่นกขาย
ขายแล้ว
ผมขายผมใส่หนี้แม่นก ตอนนั้นผมติดหนี้แม่นก
อ๋อ
ผมก็ใส่หนี้แม่นกที่มัน เกือบไร่
อยู่รอวัดเลยตัวนี้
แม่น
โอ
ที่มัน้เกือบไร่ อ๋องาน
บ้านติดวัดตัวนี้
ตะกี้มันบ่เป็นจั่งซี้ตะกี้เป็นตาย้านกว่านี้
บ่ วัดก็บ่ทันมีกำแพง
แม่น มีอยู่แต่ว่าของผมก็ใหญ่แล้วเนาะ
ออกทางพี่ได้บ่ทีนี้
ได้นี่ออกทางพี่มันสอดบ้านหนองใส
อ๋อ
อันนี้บ้านหนองดง
บ้านหนองดง
ครับ
บ้านติดวัดบ้านใกล้วัดตัวนี้
อันนี้บ้านจารย์จ้อยบัดนี้พอผมเฮ็ดไว้ให้ จารย์จ้อยก็ยังเป็นที่ชื่อจารย์จ้อยล่ะ
ตอนเนี้ย
แม่นจ้อยน้องชายผมนี่ล่ะ
ที่อยู่ศรีเกษเนี่ย
แม่นเลาก็เก็บกินค่าเช่าอยู่เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวอีกว่าไปอีกหน่อย
จักหลังจักห้อง
ก็ส่ำพองามนั่น อยู่ได้สองอยู่ได้ครัวหนึ่งครัวใหญ่
อืม โอ้ ก็ปลูกผักอยู่ตัวนี้ยาย
อืม สภาพเก่ามันสิเป็นจั่งซี้
อืม
ที่พู้นเด้พื้นเก่า อันนี้บ้านหนองดง
หนองดง
แม่น
บ้านหนองดง
แต่กี้มีพี่น้องกันหมดแถวนี้รู้จักกันนะพี่น้องหมู่บ้าน หนองดง หนองนาคำ ลืมเพิ่นหมดแล้วเดี๋ยว เพิ่นก็สิจนสิลืมเราไปพู้นล่ะ
รุ่นพุ่นก็บ่แม่นไปกันแน่แล้วบ่
ไปกันแน่แล้ว20กว่าปีคืนหลัง
กลับบ้านเก่าแล้ว
ฮะ
ก็สิมีแต่รุ่นใหม่ขึ้นมา
อืม ไปขึ้นมา อืมบ้านหลังนี้ มุมเนี่ย
ไป ไป บ้านไอ้
ครับ จอย
อาจารย์จ้อย
แม่น
<coughs> ไสนี่บ่
นี่หลังนี้
เนี่ย
เออเขาเช่า
โอ้
ที่งานหนึ่งมั้งนี่ล่ะเขาเช่า
เขาเช่าอยู่เรือนเท่าบาทน่ะ
4,000มั้ง
อ๋อ
บ่ก็ได้ค่าเช่า3-4พันนี่ล่ะ
ต่อเดือน
ครับ
เพราะว่ามาบ่ได้มาอยู่
อืมพ่อผมล่ะซื้อไว้ตอนเรามารับงานให้แม่นกนะ
อืม
บ้านหนองดง ตะกี้โอ้ย นับเพื่อนได้ตะกี้ นับบ้านได้
นับได้เลยเนาะ
แม่นครับบ่มีแถวนี้แต่ป่า
มัน
ป่ากับเดินขุดแหนี่แถวนี้ ป่ากับเดินขุดหญ้า เต็มหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เพิ่งมาแงนตินี่
โอ้ยเขาบ่เอิ้น มัน เอิ้นจั่งซั้นบ่ได้ตั่ว
เพิ่นหยัง
โมเดิร์นโมเดิร์นโมเดิร์น
โมเดิร์น มันหมดยุคเขาเอิ้นเพิ่งมาแงนแล้วบ่
บ่ แม่นแม่นี่คือใหญ่แท้
แม่ใหญ่ตั่ว
หือ
ออกไสนี่
ไปได้จานเหยื่อบ่
นี่บ่ว่าทางนี้เล่นบ่
แม่น
โอ้
มาทางเส้นเดียวกัน บ่ผิดแม่นอยู่มั้ง
แม่นบ่
แม่นอยู่
พี่น้องสิพาไปเซอร์ไพรส์
เสื้อโบก
ฮะ
เสื้อโบก
โบกบ่
แม่น
เซอร์โบกบ่เซอร์
เอ้าบ่แม่นตัวนี้
แม่นบ่นี่
จักบ่รู้ แม่นอยู่ดอกรีสอร์ท
<laughs> โอ้มีหยังน้อมาตั้งป้ายนี่
ขายว่าซั้น
โอ้มันน้อยโพดบ่
เอ้าผู้ใดสาปลาเนาะบัด
นี่ ปึ๊บเลี้ยวทีนี้
พู้นน่ะรีสอร์ทเลา
สองหลังนี่บ่
จัก หลายปีเลยเป็น20ปีผมบ่ได้มา
เนี่ย
ครับผมบ่ได้มา
โอ้สิได้ไปเซอร์ไพรส์มือกลองแล้วตัวนี้ ต้มไก่ต้มไก่ติ
ต้มไก่ก็บ่ได้ร้องแล้วเพลง
<laughs> นี่สิ <laughs> เศร้ากันเลยติอ๋อนี่บ่แม่นวันที่ห้าตัวนี้
โอ้ย บ่444 ครับ
บ้านเลขที่444 แค่นบ่
แม่น
บ้านเลขที่444บ่แม่นบ้านเลขที่ห้านะครับตอนนี้ เรียกอะไรวะ
บ่อยู่มั้ง
อยู่วะ เข้าไปเบิ่งกัน นี่บ้านเลขที่4นี่บ้านมือกลอง
แป๊บนึงครับ
โอ้ บ้านเลขที่ของแม่นกคือบ้านเลขที่5 5 5นี่444ครับ นี่บ้าน อยู่บ่น้อออกไปหน้าบ่
อาจจะเข้าไปในบ้าน หมอบ่มื้อนี้ล่ะบ้านหมอ
บ่ อ๋อ
อยู่นะ ลงรถบ่ได้เด้อหมา
มาให้
นี่เด้ก็หมอก็อยู่
อยู่บ่
บ่อยู่คิดว่าบ่อยู่ดอกครับ
เสียงควักเอื้อนอยู่หั่น
เต้น
ก็ได้ยินเสียงอยู่ เสียงหมาเห่าบ่ เอื้อนเสียงตอกหยังปอกปอกปอกอยู่
ซ้อมกลองบ่
ซ้อมอยู่วงอยู่บ้านแม่นบ่
จากครับผม
ระวังเหยียบหมาน้อยเด้อ
ครับ น้อยส่ำใด ก็ไปแต่งตัวแล้วมั้ง มีผู้อยู่อยู่เด้อ
บุกบ้าน มือกลองเลย
เครื่องเสียงคุณภาพพะนะ โฆษณาให้แน่นั่น
เยอร์ซาวเครื่องเสียงคุณภาพ
ทราบแบบ
ใครสนใจนะครับโทรได้ 0632236155 บุกบ้าน
มือกลอง
มือกลองนะครับ
โอ้บ่อยู่อันบักอันนั้นตัวนั้นน่ะ
บอยู่ดี ผู้ใดล่ะ
ลูกน้องเก่าปาดบักนี่ยังเป็นคนอยู่ตัวนี้
โอ้
บางยังจำชื่อมันบ่ได้แล้ว
ถามก่อนนะคนยางมาหรอ
หาเยอะอยู่บ่ว่าซั่น
เดี๋ยวนะเบ
เยอะอยู่บ่ครับว่าซั่น
ไอ้เยอะอยู่ป่ะครับ
อ๋อครับ
โอ้อยู่ว่าง
โอเคโอเค
โอเคครับ
ครับครับ เจ้าชื่อจั่งใดถาม
เจ้าซื้อยังก่อลืม
เออ
ปองโอเคครับผม
ปองปองปอง
โอเคครับผม
เออปองปองบักปอง
ไปพุ่นเหรอ
ปองปองให้เขา
ไปออก เขาไปว่างเหมือนเรา <laughs> นะบ้านเลขที่ 444ไปบ้านเลขที่ 555
นี่เฮ็ดเยืเฮ็ดยืนซะเขาจั่งสิก็ได้เด้อล่ะจ้ะนี่เนาะ
แม่นเฮ็ดทำเฮ็ด
เฮ็ดเปลี่ยนบ่แต่เรา
เป็น
มีเสาอยู่หั้นอยู่ซื้อเหล็กไปไหม
แม่น ไปที่ไหนเฮาไป
ไปวัง
ว่าง
เพิ่นเอิ้นวังเราก็
กับว่างน้ำตัว ว่างว่างเตะ
ว่าสิปวดขี้ว่าสิอั่น ปวดถ่ายปวดขี้ว่าสิขี้ปั๊มน้ำมันก็เลยบ่ขี้ซ้ำ
อ๋อ
ว่าหั้นก็ได้
นี่ครับบ้านเลขที่ 4
ได้ถ่ายบ่นี่
ไทย
โอ้ว่าสิไปอั่น ปวดถ่ายปวดขี้ว่าหั้นว่าสิขี้ปั๊มนั่นล่ะส่ง
<laughs> เขา
ก็เลยสิไปขี้วังพู้นล่ะ
<laughs> เอา
<laughs> เพิ่นว่าไปวังเอาสิไปขี้วังนี่บัดนี้แม่นบ่จ๊ะนี่
<laughs> ฟังท้องหลางบ่ <laughs> ฟังเป็นนกนี่
บ่ วัง เออเพิ่นเอิ้นวัง
ครับ
บ้านต้องหาเพิ่นน่ะเอาไปขี้วัง
ครับ
อุจจาระบ่
มันจะละ
อุจจาระวังพุ่นเนาะ
ครับ
แต่กี้เป็นนาหมดเดี๋ยวมาเฮ็ดซอยหมออยู่นี่
บ่
มาดามมาหยันมานั่นมานี่ หมอก็สิจัดอยู่นี่มั้งจัดมีตติ้งอยู่นี่
มิดจริงๆเล่นวะ
มีตติ้ง อันนี้หน้าหมอน่ะตั้งแต่พ่อหวังบ่ทันตายพ่อเลาซื้อหวัง
<laughs> อ๋อ เอาเดี๋ยวนี้เขาเดี๋ยวพุ่น
แม่ เดี๋ยวพุ่นล่ะแม่คำมาพ่อหวังแม่คำมา
อ่า อ่า โอเคนะครับ
แต่กี้โอ้ยหมอมาอยู่นา